นี่ผิงถิง ตอนนี้ยาต่อต้านมะเร็งเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างประสบความสำเร็จแล้วนะ สำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเลยทดลองใช้ได้เลยนะ จัวจัวฉันต้องการเข้าร่วมการทดลองในครั้งนี้ มีเรื่องอัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นกับเย่จัว ฉันคิดว่ามันเป็นไปได้ที่เธอจะช่วยฉัน ได้เลยผิงถิง ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังนะ หลังจากรับประทานยาแล้ว ร่างกายของผิงถิงอยู่ในสภาพดี และเริ่มผ่าตัดในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา หมอคะ เป็นยังไงบ้างคะ การผ่าตัดเป็นไปด้วยดีนะคะ การทบทวนติดตามผลก็เพียงพอมากแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีมากเลยครับ เยี่ยมมาก ออ นี่ผิงถิงต้องทำซีทีสแกนเพื่อยืนยันสภาพร่างกายส่วนล่างนะ ยังไงเธอไม่ต้องกังวลนะ หนึ่งชั่วโมงต่อมาผู้อำนวยการคะ นี่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆเลยค่ะ คนไข้หายดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็แจ้งให้แพทย์แต่ละแผนกทราบทันที จดบันทึกได้เลยนะ เข้าใจไหม พนักงานแถลงข่าว ยา วาย เค เอ พัฒนาโดยดรกูเตอร์หนิงแห่งโรงพยาบาลของพวกเรา และพวกเราสามารถรักษาผู้ป่วยมะเร็งรายแรกได้ครับ นี่เป็นครั้งแรกของโลกเลยนะเนี่ย ข่าวใหญ่แห่งปี ข่าวใหญ่จริงด้วย คุณหมอกูคะ คุณค้นพบแอนติบอดีมะเร็งได้อย่างไรกันคะ คุณมีเรื่องอะไรอยากจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ แล้วยา วาย เค เอ จะมีการผลิตเป็นจำนวนมากในอนาคตหรือเปล่าครับ ฉันแค่มีส่วนร่วมในกระบวนการวิจัยยา วาย เค เอ เท่านั้น คนที่ค้นคว้ายาจริงๆ คือคุณหมอเย่ค่ะ คุณหมอเย่คนนี้เป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลคุณด้วยหรือเปล่าคะ คุณหมอกูมีส่วนร่วมในการพัฒนายา หมายความว่าคุณก็เชี่ยวชาญในเรื่องการจัดการกับโรคมะเร็งแล้วใช่หรือเปล่าครับ นอกจากคุณหมอกูแล้วยังมีหมอคนอื่นที่รักษามะเร็งได้อีกไหมครับ คุณหมอเย่ไม่ใช่คุณหมอที่โรงพยาบาลของพวกเราค่ะ ฉันเป็นคนเดียวที่ทำงานร่วมกับคุณหมอเย่ และไม่มีใครเชื่อว่าคุณหมอเย่จะสามารถรักษามะเร็งได้ค่ะ ในระหว่างการวิจัยและการพัฒนายา คุณหมอเย่นั้นเป็นคนที่วิเศษมากๆเลยค่ะ เธอแบกรับมันไว้ทั้งหมดและฉันก็ชื่นชมมันเป็นอย่างมาก ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณหมอเย่คนนี้ได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้คุณหมอเย่ยังลังเลที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะคะ เอ๊ะ คุณหมอเย่ไม่ได้วางแผนที่จะยอมรับ เกียรตินี้อย่างเปิดเผยอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่มันจะสุดยอดเกินไปแล้วนะครับ คุณหมอเย่ไม่ได้ต้องการมีชื่อเสียงค่ะ เพียงแต่ว่าเธอทุ่มเทงานวิจัยนี้เพื่อรักษาให้เพื่อนของเธอค่ะ เป็นคนที่ฉันชื่นชมมากๆเลยเลยนะคะ เฮ้ยคราวนี้เครดิตทั้งหมดก็จะมอบให้กับกูเตอร์หนิงเสียได้ ถ้าว่าย้อนเวลากลับไป ฉันจะไม่ดูถูกเย่จัวเลยนั่นอย่างแน่นอน โรงพยาบาลหยุนจิงได้พัฒนายาต้านมะเร็ง นี่ได้ยินมาว่าคนที่โรงพยาบาลเป็นตัวช่วย แต่การพัฒนาและวิจัยน่ะเป็นอีกคนนึงนะ ฉันได้ยินมาว่านามสกุลเย่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคนนี้มันจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะใช่เทพผู้ยิ่งใหญ่หรือเปล่านะ การวิจัยและพัฒนายามหัศจรรย์ต้านมะเร็งตัวใหม่ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดข้อคิดเห็นมากมายทางอินเทอร์เน็ตณบ้านตระกูลเย่ หลังจากนั้นไม่นานยังไงก็ มาไลฟ์สดออนไลน์เล่นหมากรุกดีกว่าเหรอ ฮ่าณบ้านตระกูลเซิน เย่จัวกำลังออนไลน์อยู่อย่างนั้นเหรอเกมของเย่จัวเริ่มแล้ว ฉันจะเล่นเกมกับเธอเพื่อที่จะได้คุยกับ เดี๋ยวนะ กระดุมของเย่จัวติดไม่หมดนี่นะ ฉันต้องใจเย็นก่อน ยังไงก็ส่งของขวัญให้เย่จัวก่อน ก่อนที่จะใจเย็นๆว้าวดูเหมือนว่าหนุ่มคนนี้นี่จะทุ่มรักสุดตัวเลยนะ ให้เงินเยอะขนาดนี้เขาเป็นคนรวยบ้านไหนกันล่ะเดีย จัดอันดับแจกของขวัญ เฮ้ยสมกับเป็นสาวงามที่ไม่มีใครเทียบได้จริงๆอ่ะนะ สุดยอดสุดๆไปเลย ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้แซงหน้าของขวัญที่ฉันส่งไปเข้าใจไหม โอ้ส่งไปตั้งร้อยอันเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยเขาต้องมีเงินเท่าไหร่กันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ห้าล้านเลยอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะบ้าได้ยังไงล่ะห้าล้านมันเยอะเกินไปแล้วโลกของคนรวยไม่สามารถจินตนาการได้จริงๆ ห้าล้านอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้กันนะ เอาเถอะ ถ้างั้นก็เยอะมากแล้ว ออฟไลน์ดีกว่าเรา ขออภัยนะที่รักทุกคนพอดีว่าฉันมีแขกที่บ้านนะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ เย่จัวเมื่อครู่นี้เรียกฉันว่าที่รักอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่ผิงถิงทำไมคนถึงได้เยอะจังเลยล่ะ คุณหมอเย่ครับขอบคุณมากๆนะครับที่รักษาโรคมะเร็งปอดให้ผิงถิงนะ คุณลุงคุณป้าก็เกรงใจมากเกินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวนะเย่จัวคือบุคคลผู้ลึกลับในทีวีนั่นใช่หรือเปล่านั่นเนี่ย จัวจัวตอนนี้นะอาการฉันดีขึ้นมากแล้วล่ะนะตอนนี้วิ่งแล้วก็กระโดดได้แล้วรู้สึกเยี่ยมมากๆเลยล่ะ ถ้าหากว่าเธอหายดีแล้วพวกเราไปที่สวนสนุกกันอีกครั้งเถอะนะ นัดนี้นะจะพลาดไม่ได้แล้วนะ อืมครั้งนี้ฉันจะไม่พลาดแน่ ฉันโชคดีมากที่ได้รับความรักจากครอบครัวที่รับเลี้ยงฉันมา และยังรอดพ้น จากมะเร็งปอดนี้เพราะว่าจัวจัวอีก นี่คือเย่จัวนักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุดในการสอบเข้ามหาลัยหยุนจิงและนี่ก็คือเย่ชูผู้เป็นแม่ของเธอครับ ฮ่าจัวจัวของเรานี่เก่งจริงเลยนะ อืม ถ้าอย่างงั้นพวกเราเปลี่ยนไปสัมภาษณ์แชมป์จากที่อื่นกันบ้างนะครับ นี่คือหลินเจ๋อค่ะนักเรียนชั้นนำในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยปักกิ่งในการสอบเข้ามหาลัยครั้งนี้เขาได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากคือเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคะแนนค่ะ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อลินเจออายุสิบเก้าปีครับ เขาดูเหมือนกับผู้ชายคนนั้นเปียบเลย ถ้านี่คือลูกของเขาจริงๆแสดงว่าตอนที่เขาอยู่กับฉันเขาก็มีคนอื่นมาตั้งนานแล้ว นี่นางสารเลวแกมันนางเมียน้อย คุณเป็นใครคะฉันไม่รู้จักคุณนะคะ ฉันเป็นคู่หมั้นของอาเฉิงยังไงล่ะแล้วเธอก็หลอกล่อคู่หมั้นของฉัน ไปอย่างนั้นสินะนางผู้หญิงไร้ยางอาย